โอ้โหพระอาทิตย์ขึ้นช้ามากตอนนี้รู้สึกเย็นมากเลยนะครับผม แถวนี้นะครับผมตอนเช้าแม่งเย็นมากเลยนะครับผมตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้วนะครับผมอดใจรอนิดหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นวิวที่แบบว่าสวยๆนะ วิวสวยใช้ได้นะครับผม มีเสียงเรือด้วยนะครับผมเขาออกไปหาปลาตอนเช้าๆนะครับผม ตอนนี้น่าจะเอ่อประมาณหกโมงได้แล้วนะครับผมอากาศก็จะเย็นๆนิดนึงนะครับผมติดทะเลลมพัด โอ้โคตรเย็นนะครับผม นี้ก่อนแล้วกันในพามาดูแถวนี้นะครับ มันเป็นพานสะพานตัวทีนะครับผมแถวปากนครนะที่อยู่แถวบ้านพี่นะครับผม เป็นสะพานนะครับผมที่เยื้อง นะครับผม คล้ายๆจุดชมวิวนะครับผมเขาสร้างมาเป็นรูปตัวทีนะครับผมที่เยื้อง เข้ามาในทะเลนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมเที่ยวกันได้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับผมที่เขาออกมา หาปูหาปลาอะไรประมาณนั้นนะครับผมพระอาทิตย์ก็ใกล้จะขึ้นแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจะพาน้องๆมาดูพระอาทิตย์ ยามเช้ากันนะครับผม สถานที่เที่ยวสวยนะครับผม ตอนเช้านะครับผมพี่ก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรลงนะครับผมก็เลยถ่ายคลิปนี้ลงซะเลยนะครับผม พี่คิดว่าน้องๆน่าจะชอบนะครับผมถ้าน้องๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผม อ่ะในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมอ่ะนี่ โดยรอบนะครับผมตอนนี้พี่ก็นั่งอยู่แถวศาลานะ อากาศเย็นๆเย็นเกินนะครับผม อาจจะสั่นนิดนึงนะครับผมเพราะพี่ถ่ายกับโทรศัพท์นะครับผม อ่าไม่ได้ถ่ายกับกล้องอัดวิดีโอนะครับผม มันอาจจะสั่นสักนิดนึง เพราะช่วงนี้เย็นมากผมมือไม่ค่อยนิ่งนะครับผม ตอนนี้นะผมรู้สึกว่าเป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะครับผมที่ เวลานะประมาณนั้นนะ พี่ตื่นตั้งแต่ห้าโมงนะครับผมเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปนี้นะครับผมแต่รู้สึกว่าช่วงนี้เมฆเยอะนะครับผม ก็น่าจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะ